สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับพบกับพาเศรษฐกิจวิกฤตประเทศครับ ทุกวันอาทิตย์เวลา 20:30 น.กับพี่สุดันศรีจันทราครับ ทางสนธิญาณ story ทุกช่องทาง ท่านผู้ชมครับ ดูบรรยากาศสดใสขึ้นมาหน่อยหลังจากที่รัฐบาลได้แถลงนโยบายนะครับ แล้วก็ทีมเศรษฐกิจนะครับ ทั้งที่แถลงในสภาและการออกพบปะกับบรรดานักธุรกิจทั้งหลายเรียกว่า เรียกความเชื่อมั่นของประชาชนขึ้นมาได้เป็นอย่างยิ่ง บวกกับนโยบายคนละครึ่งนะครับซึ่งดำเนินการมาตั้งแต่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นะครับ มีรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยนะครับต้องใช้คำว่าบ้าบอมาก ไม่เอานโยบายนี้มาใช้เพราะกลัวจะไปลอกนโยบายของพลเอกประยุทธ์แต่กลับมาถลุงเงิน ดิจิทัลวอลเล็ตหลายแสนล้านนะครับต้องเรียกว่าแทบจะเสียเปล่าเลย วันนี้รัฐบาลของนายกอนุทินชาญวีรกุลหรือ คนละครึ่งขึ้นมาเรียกว่ารับการขานรับจากประชาชนทั่วทั้งประเทศเดี๋ยวไปติดตามกันส่วน สถานการณ์ หนึ่งซึ่งเป็นเรื่อง ที่เกาะติดกันมาในตลาดหุ้น นะครับและนักลงทุนของไทยนั่นก็คือกรณีของเบนจามิน เมาเออร์เบอร์เกอร์ครับ นักธุรกิจที่ว่า กันว่าสนิทสนมกับทักษิณชินวัตรเคยปรากฏภาพ นั่งกับทักษิณชินวัตรและธรรมนัสพรหมเผ่านะครับถูกทอมไรท์นะครับ นักข่าว ต่างประเทศออกมาเปิดโปง นะว่าเป็นนักธุรกิจสีเทา นี่ประกาศจะฟ้องนะเขาบอกเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับ นักธุรกิจในไทยหลายคนที่กำลังฟาดฟันกันอยู่เดี๋ยววันนี้ได้ฟังจากพี่สุนันท์แน่ แต่อย่างไรก็ตามครับอย่าลืมครับ หนังสือเล่มนี้จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III นะครับสถานการณ์ต่างประเทศตึงเครียดจริงๆครับท่านผู้ชมทองเนี่ยทะลัก ขึ้นไม่หยุดนะครับ ไม่ใช่เกิดจากสภาวะตลาดทองเกิดจากสถานการณ์สงครามทั้งเศรษฐกิจและการสงครามจริงนะครับมีหนังสือเล่มนี้ เป็นฐานข้อมูลให้ท่านผู้ชมจะได้เข้าใจสถานการณ์ สงครามระหว่างประเทศที่อาจจะพัฒนาขึ้นเป็นสงครามโลกนะครับจะได้ตั้งหลักกันถูก
จะเกิดสงครามใหญ่ที่รุนแรงกว่าครั้งที่หนึ่งและสองรวมกัน คือครั้งที่สาม เมื่อแขกรวมตัวกัน นั้นคือสัญญาณจะรบกัน8 เดือน แล้วราบพนาศูนย์
ฟันธงกันเลยครับคือเสริมอาวุธไปให้เพื่อจะเปิดสงครามต่อไป
ผมรับรองครับว่าประสบการณ์ 30 ปีในการศึกษาสงครามโลก ที่ท่านนาวาอากาศเอกสำริดทองอินทร์ศึกษามานั้นอยู่ในหนังสือเล่มนี้และจะเป็นประโยชน์คนไทยทุกคน
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 0942369493
กลับเข้าสู่รายการครับและอย่าลืมครับอาราบิก้าเบตาบี กาแฟดีกาแฟ คุณภาพและก็อร่อยช่วยสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย ไม่เสียเวลาครับพบกับพี่สุนันท์เลยครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ พบกันไตรมาสสุดท้ายของปีนะครับ
ครับ
สัปดาห์นี้
เป็นไงครับหน้าตาของรัฐบาลใหม่
เราเริ่มสู่ไตรมาสสุดท้ายปี ก็ณขณะนี้ต้องบอกว่ายังดู ดีอยู่ หน้าตาดูสวยดี แล้วก็มีมาตรการดีๆ ที่อาจจะทำให้เศรษฐกิจใน ไตรมาสสุดท้ายปีนี้ มันไม่เงียบเหงาซบเซาจนเกินไปนัก
ครับผม
นะมาตรการที่กำลังรอคอยกันอยู่นะกำลังเร่งขับเคลื่อนกันออกมา ก็คือมาตรการ Quick Big Win ซึ่งประกอบด้วยโครงการคนละครึ่ง การสนับสนุนโดยการลดหย่อนภาษี
ครับ
การท่องเที่ยวเมืองรองซึ่งกำลังรอกำหนดรายละเอียดแล้วก็การเติมเงิน ของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 13.4 ล้านคน เติมให้ คนละ 1,700 บาท แบ่งเป็น2เดือนนะครับเดือนละ 850 คือระหว่างเดือนพฤศจิกายน และเดือนธันวาคม ก็2เดือนสุดท้ายปีนี้นะครับ ก็เป็นการเพิ่มกำลังซื้อให้คนอีก13 ล้านคน 13.4 ล้านคนนะครับคนที่มีรายได้น้อย และคนกลุ่มนี้จะไม่ได้รับสิทธิ์ โครงการ คนละครึ่ง plus นะครับ เพราะถือว่าได้เติมเงินไปแล้ว ก็มาเริ่มด้วยโครงการคนละครึ่งนะที่รอคอย จะใช้ได้นะโครงการคนละครึ่งเนี่ยกำหนดวันไว้ 29 ตุลาคมนี้ โดย จะเปิดให้ลงทะเบียนนะครับสำหรับผู้ใช้ ประชาชนเนี่ยครับ 20 ถึง 26 ตุลาคมนี้ แล้วก็เปิดให้ร้านค้าระดับย่อยลงไปเลยนะครับ ไมโครเลยนะครับ SME ร้านค้าระดับเล็กเนี่ยลงถึงรากหญ้าเลย ให้ได้รับสิทธิ์ด้วยครับลงทะเบียนวันที่ 15 ตุลาคม โครงการนี้จะใช้เงิน 44,000 ล้านในงบประมาณปี 2569 เป็นงบกระตุ้นเศรษฐกิจ 25,000 งบกลางอีก 19,000 คราวนี้ผลที่ตามมานะครับ ก็คาดกันว่าโครงการ Quick Big Win ซึ่งรวมไป 3-4 โครงการเนี่ยนะครับ จะทำให้ GDP ในไตรมาสสุดท้าย ซึ่งหลายคนคาดว่าอาจจะไม่เกิน 0.4% และทำให้ทั้งปีนี้อยู่ระดับ 2% หรือต่ำกว่า GDP
ครับ
หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศในปีนี้นะครับแต่พอมีโครงการนี้ขึ้นมา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เอกนิติ ทันประภาสก็บอกว่าเราอาจจะได้ GDP เพิ่มมาอีก 0.7% นะครับก็เป็นนั้นว่า ในภาครัฐบาลมองสวยครับ มองว่า GDP ในไตรมาสที่ 4เนี่ยจะโตเกิน 1% ถ้าทำให้ทั้งปีเนี่ยมันอาจจะขยับถึง 2.5% เลยนะ กระโดดขึ้นมาเลยนะครับ
แต่เรียนพี่สุนันท์นะครับ
เราในฐานะ
เรียนพี่สุนันท์ว่า
ฮะ
ฟังจาก ชาวบ้านร้านตลาดนะครับ เรียกว่าขานรับแล้วก็ตื่นเต้นกันมากนะ
ครับ
อันนี้ทั้งเพื่อนฝูงผมที่เป็นผู้ค้าขายรายย่อยรายกลางนะลูกสาวนะเจ้าของร้านอาหารเจ้าของโรงแรมทุกคนตื่นเต้นหมดนะ ในตลาดเนี่ยนะครับ
ครับ
หมายความว่าตลาดสดนะ ยังตื่นเต้นเลยเพราะเขาเคยเห็นสภาพของการหมุนเวียนในการจับจ่ายใช้สอยนะที่มันดีขึ้นเอาละ
ครับ
ก็หวังว่านะครับโครงการดีๆแบบนี้จะเกิดผลไม่ใช่ว่าจะเชียร์รัฐบาลหรอก
ครับ
แต่มันทำให้คนที่กำลังใกล้จะตายเนี่ยนะรายเล็กรายน้อยรายย่อยทั้งหลายเนี่ยนะมัน
ครับ
อาจจะมีโอกาสผงกหัวขึ้น
ครับ ครับการค้าเนี่ยนะธุรกิจมันอาจจะมีชีวิตชีวามากขึ้น
ครับ
คนมีความคาดหวังจากสิ้นหวังไงอยู่ไปวันๆแบบสิ้นหวังอ่ะตอนนี้เริ่มมีความหวังพยายามนี่นะตะเกียกตะกายมีลมหายใจให้อยู่จนถึง โครงการคนละครึ่งมีผลบังคับใช้ก็คือปลายเดือนนี่แหละครับ
ครับ
ปลายเดือนตุลา จะดูที่ว่า2เดือนสุดท้าย พฤศจิกายนธันวาคม มันจะคึกคักอย่างที่เราคาดหวังหรือไม่เพราะเงินมันมาหลายช่องทางอยู่นะครับ
ครับ
นอกจากคนละครึ่งแล้วยังมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังมีการโครงการเที่ยวเมืองรองโอ้โหมากมายก่ายกองเอาละ ซบเซามาทั้งปี ส่งท้ายปีเก่า รอต้อนรับปีใหม่ มันจะคึกคักสดใสบ้าง ช่วยคนอยู่อย่างมีความหวังก็จะดีนะครับ เราได้แต่รอดูนะครับเอา 29เตรียมตัวนะครับ
ครับ
ท่านที่จะใช้บริการคนละครึ่ง plus เตรียมตัวได้ไปลงทะเบียน 20-26 นะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งต่อเนื่องนะครับเราพูดกันไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับก็คือกรณีของเบนจามินเมาเออร์เบอร์เกอร์
ก็ ฮะ
โอ้เขา
ครับ วันนี้เบนสมิธ
ออกมา นี่ออกมาขู่จะฟ้องทอมไรท์นะคนที่เอาเรื่องเข้ามาเปิดโปง
ครับ
แต่นะครับอันนี้เพื่อนฝูงในวงการนะ เขามาเล่าให้ฟัง ว่าเรื่องนี้เนี่ย มันมีความซับซ้อนมันขัดแย้งกันระหว่างนักธุรกิจ นะกับผู้ยิ่งใหญ่บางคนเนี่ย พี่ก็เกาะติดข่าวนี้อยู่เอาพอที่พอจะเล่าให้ท่านผู้ชมได้พอได้ทราบบ้างนะฮะ
ครับ คือวันนี้มันก็เป็นการเอาคืนของ ทอมสมิธนะครับ เบนสมิธหรือเบนจามินมาเวอร์เบอร์เกอร์ที่ถูกโจมตีกระหน่ำมาจุดชนวนจากคนนักข่าวคนเดียวนะครับ นักข่าวอังกฤษทอมไรท์ เขียนเรื่องนี้ว่า วาดภาพ เบนสมิธเป็นนักธุรกิจตัวร้ายเลยทำธุรกิจสีเทาจะเอาเงินเข้ามาฟอกประเทศไทย นะ แล้วก็จะมีนักวิชาการของไทย ก็ไปสอดรับด้วยนะครับแต่สื่อหลักๆไม่ได้นำเสนอเรื่องนี้มากนัก รวมทั้งเรื่องที่เขาไปเกี่ยวข้องกับตลาดหุ้นด้วยนะครับว่าเขามาฟอกเงินในตลาดหุ้นแล้วจะมาทำธุรกิจคริปโต แล้วเข้าไปซื้อหุ้นเทคโอเวอร์บริษัท จดทะเบียนในตลาดหุ้น แล้วไม่ยอมแจ้งกลต.ใช้นอมินีถือหุ้นแทนทั้งที่สัดส่วนการถือหุ้นเกิน 25% ซึ่งตามกฎเกณฑ์แล้วต้องทำ tender offer หรือประกาศจัดทำคำเสนอซื้อจากผู้ถือหุ้นทุกราย นี่นะก็โจมตีใส่เข้าไป แต่สื่อหลักๆนี่นะฮะไม่ได้เล่นเรื่องนี้นะส่วนใหญ่จะออกโซเชียล เพราะว่า สื่อหลักๆก็ดูแล้วเนี่ยผมเข้าใจว่าเหมือนผมนะผมก็ไม่ได้เล่นเท่าไหร่นะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจับต้นชนปลายไม่ได้ว่ามันเอ๊ะมันเป็นยังไงมันที่มาเป็นยังไงอะไรยังไง
อะไร อะไรมายังไงอ่ะ
นะ ฮะก็ สื่อก็มีการนำเสนอจนถึงมีการไปถามกลต.ว่าเอ๊ะเนี่ยเขาเป็นข่าวอย่างเงี้ยไม่ลงไปตรวจสอบ ตัวกลต.ก็ขานรับเขาลงไปตรวจสอบ และเข้าใจว่าไม่เจออะไรนะครับ
ไม่พบ
ถ้าเจออะไรเนี่ยคงจะ ประกาศแจ้งแล้วว่าเอาแล้วมันมีการ เพราะว่าระบุตัวหุ้นมันด้วยนี่นะครับ บริษัทหลักทรัพย์แห่งหนึ่ง เขาไปตรวจก็ไม่เจอถ้าเจอในป่านี้มาเป่าประกาศแล้วเจอจริง มันเลยคือตั้งแต่แรกแล้วนะตั้งแต่ทอมไลท์เนี่ยมาเขียนแล้วก็นักวิชาการของไทยที่ไม่เคยได้ยินชื่อเกี่ยวข้องทางการเงินหรือในตลาดหุ้นเลยนะครับแต่มาเขียนเรื่องลึกลับในตลาดหุ้นมันก็น่างงนะ แล้วมันก็จับต้นชนปลายไม่ถูกจนวันนี้เบนสมิธออกมาประกาศจะฟ้องทอมไลท์ ซึ่งโจมตีเขาอย่างหนักหน่วงทำให้เขาเสียชื่อ เขายืนยันว่าเขาทำธุรกิจด้วยความบริสุทธิ์ นะไม่ได้ยกฟอกเงิน ก็ จะฟ้องไม่ใช่เพราะทอมไลท์นะครับ คนอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยที่ทำให้เสื่อมเสียทั้งครอบครัวทั้งธุรกิจ มันก็เป็นกระแสโต้กลับนะครับ
คือตอนนี้
แต่เรื่องนี้เนี่ยก็มี คนบอกให้ฟังเหมือนคุณต้อยได้รับข้อมูลมานะครับ
จะจริงไม่จริงเนี่ยนะ
ว่าเบื้องหลังเนี่ย
พี่มันน่าสนใจตรงนี้ท่านผู้ชมนะ
นะ
มันน่าสนใจตรงที่ว่า วันดีคืนดีเนี่ย มันเริ่มต้นด้วยการมีรูปถ่าย ที่ เบนจามินเนี่ยนั่งคุยกับคุณทักษิณ และมีอีกคนหนึ่งหันหลังก็คือร้อยเอกธรรมนัสเห็นไหม ตัวบุคคลที่ไปนั่งคุยเนี่ยไม่ธรรมดาแล้ว
ครับ
แต่ประเด็นที่คนไม่ได้ตั้งคำถามว่าใครไปถ่ายรูปนี้ มันจะถ่ายโดยบังเอิญเพราะเห็นคุณทักษิณ หรือ ส่งไปประกบอันนี้น่าสนใจคือเราไม่ได้สรุปว่าใครดีใครเลวนะครับแต่งานนี้เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
มันมีความสลับซับซ้อนและเขาบอกว่า คนที่เคยดีต่อกันนะมันมาขัดแย้งกันเรื่องผลประโยชน์และข่าวผมก็ยืนยันเป็นแบบนั้นคือนายทุนที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งในประเทศไทยนะกับคุณทักษิณเนี่ยที่เคยผูกพันกัน ก็ถือเอาเรื่องนี้นะครับมาเป็นประเด็นในการฟาดฟันกัน
ครับครับก็ทำนองนั้นนะครับเท่าที่ฟังมาทำนองนั้นเพราะว่า มันทั้งเรื่องหนึ่งความไม่ชอบ บารมี ของเบนจามิน เพราะว่าต่างคนก็ต่างจะรู้จักนักการเมืองรู้จักทักษิณเหมือนกันนะเอาง่ายๆสนิทสนมเหมือนกันนะ
ครับ
ก็ตอนที่คลุกคลีกันอยู่ก็ไม่ค่อยชอบกัน ก็อาจจะไม่ชอบที่หน้าถ้าตอนนี้มันอาจจะมีเรื่องอะไรลึกๆไม่ทราบก็เลยถือจังหวะนะครับอาจจะ ปล่อยข่าว ไปให้ข้อมูลไป ซึ่งเราก็ไม่รู้จริงๆนะครับนายเบนจามินหรือเบนสมิธเนี่ย พฤติกรรมเป็นยังไงเราก็ได้แต่ฟังคำชี้แจงนะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้เบื้องหลังข่าวเนี่ยทำไมทอมไลท์ ถึงจุดชนวนเรื่องนี้ขึ้นมา จะมีใครไหว้วานหรือเปล่าไม่ทราบแต่ข่าวนี้ก็มีส่วนเริ่มมาแล้วนะเริ่มพูดถึงว่า นายทุนใหญ่ระดับเจ้าสัวเนี่ยอยู่เบื้องหลัง ส่วนหนึ่งก็เป็นการ discredit ทำลายในเบนสมิธ นะทำลายกลุ่มที่เข้าไปเกี่ยวข้องนักการเมืองอย่างเช่นทักษิณเนี่ยซ้ำเติมเข้าไปเลยกำลังล้มใช่ไหมขอเหยียบซ้ำไปเลย แล้วก็ยังมีเรื่องธุรกิจนะครับเพราะว่ามันมีธุรกิจ คริปโตเคอเรนซี ซึ่ง กลุ่มทุนขนาดใหญ่ก็จะ ตั้งอยู่นะครับกำลังจะเริ่มแล้วก็มีบริษัทในตลาดทรัพย์ที่ทำธุรกิจคริปโตเคอเรนซีกำลังเริ่มทำเหมือนกัน เผอิญเนี่ยพันธมิตรของทั้งสองกลุ่มนี้ทั้งกลุ่มทุนใหญ่และ บริษัทหลักทรัพย์แห่งนี้ มันใหญ่ มันเป็นโบรกเกอร์คริปโต ที่ใหญ่แล้วก็มีความสามารถเป็นคู่แข่งกันมานะ เหมือนว่า จะมาขวางทางจะไปคู่แข่ง มาทำธุรกิจคริปโตเคอเรนซีในประเทศไทยก็เลยถือโอกาสทำลายทิ้ง
บริษัทที่ว่าพอเปิดชื่อ
เนี่ยนะเบื้องหลังไม่อาจจะเป็น
อะบริษัทที่ว่าพอเปิดเผยชื่อได้ไหม
อ๋อ ก็เขาชี้แจงมาแล้วเขาถูกโจมตีบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสครับ
อ๋อ
เขาจะทำคริปโต แล้วนี่เขาบอกว่าก็เลยถูกโจมตีว่าเนี่ยบริษัทที่จะไปร่วมเป็นพันธมิตรกับฟินันเซียไซรัสเนี่ย เป็นโบรกเกอร์ที่ สหรัฐ มีถูกลงโทษ ขึ้นบัญชีดำอะไรเงี้ยนะก็ว่ากันไปเลยนะเพราะว่า
ครับผม
มี อีกเจ้าหนึ่งที่มีเป็นพันธมิตรเป็นต่างประเทศเป็นโบรกเกอร์ใหญ่ในคริปโตเคอเรนซีเหมือนกันมันก็เลยคล้องจองเป็นไปได้ที่เขาเล่ามาจริงไม่จริงไม่รู้แต่ให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเนี่ยไปพิจารณาว่าให้ข่าวเรื่อง
อืม
เบนจามินบาวเออร์เบอร์เกอร์เนี่ย บางทีมันไม่ได้มีมุมเดียว มันมีความสลับซับซ้อนมีเบื้องลึกเบื้องหน้า ใช้สื่อไปทำลายอีกฝ่ายหนึ่ง ก็ได้นะแต่ว่าใครที่ไปเขียนถึงเขา เบนจามินบาวเออร์เบอร์เกอร์เนี่ยเข้าเรื่องนะครับ
ครับก็น่าสนใจครับ
ก็เดี๋ยวรอดูไปเรารอดูไป
ทุนใหญ่เป็นแบบนี้บ้านเมืองเราสลับซับซ้อนยิ่งในขณะที่โลกเสรีทางการเงินเนี่ยมันเดินเต็มที่นะครับ
ครับ ครับ
ทุกอย่างมีเบื้องหน้ามีเบื้องหลัง แล้วก็เป็นเรื่องผลประโยชน์ประชาชนอย่างเราเนี่ยนะครับอย่าบอกว่าจะไม่ได้รับผลกระทบนะครับ
อืม
กระบวนการของธุรกิจทางการเงินเนี่ยมันทำให้ช่องว่างระหว่างชนชั้นเนี่ยมันห่างเพราะเงินเนี่ยมันไปถมอยู่ข้างบนนะเราก็ติดตามข่าวกันไป
ครับ
ตลาดหุ้นล่ะครับเป็นไงบ้าง
ครับครับ ครับตลาดหุ้นนี่เดี๋ยวรายงานล่าสุดนะครับเราจะไม่ผ่าน 1,300 จุดนะครับวันศุกร์เนี่ยกำลังอยู่แถวๆนั้นนะกำลังจะผ่านไม่ผ่านอยู่เนี่ย มันก็อาจจะได้แรงกระตุ้นจากความหวังว่ารัฐบาลจะมีมาตรการทำให้เศรษฐกิจมันดูดีขึ้น ในไตรมาสสุดท้ายนะแต่ว่าโบรกเกอร์ส่วนใหญ่ไม่ได้มองหุ้นดีนักนะ
ครับ
ล่าสุดบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงเขาประเมินว่าปีปลายปีนี้ดัชนีเรา จะอยู่ที่ 1,313 จุดครับ มากกว่าปัจจุบันอีกประมาณสัก 20 จุด 2 เดือนข้างหน้านะครับ เราเล่นกันแค่ 20 จุด 2 เดือนกว่าๆเกือบ 3 เดือนเนี่ยแสดงว่าสเปซหรือเพดานด้านบนมันแคบมาก สาเหตุที่เขาบอกว่าประเมินไว้แค่นี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าค่า P ratio ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของข้อมูลปัจจัยพื้นฐานในการพิจารณาการลงทุน เราสูงครับ ไม่ได้ต่ำกว่าเพื่อนบ้าน และเรายังมีปัญหานะครับ ก็คือมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ มีปัญหาเรื่องการเมืองภายใน นี่เองเป็นสาเหตุที่ทำให้นักลงทุนต่างประเทศ เมินตลาดหุ้นไทย ไม่ขนเงินกลับมาลงทุนนะ มีคนถามว่าทำไมนักลงทุนต่างชาติไม่มาลงทุนในตลาดหุ้นไทยบ้าง นี่แหละครับคือเหตุผลเราไม่มีเสน่ห์ครับนั้นท่านที่อยู่ในตลาดหุ้นนับจากนี้นะสิ้นปีนี้ ท่านอย่าเคลื่อนไหวมากนะอย่าเติมเงินไปในตลาดหุ้นนะครับ เพราะว่าเพดานด้านบนมันแคบเหลือเกิน ไปไหนไม่ได้ไกลแต่ปีหน้าเขามองดีขึ้นนะครับ ประมาณ 1,440 จุดปีหน้าเนี่ยสเปซช่องว่างมันดีขึ้น แต่ว่าทนปีนี้ 2 เดือนกว่ารักษาชีวาให้รอดสำหรับแมลงเม่าแล้วไปต่อสู้กับปีหน้าครับ
ครับ ครับผม
ครับ
สำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่มากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ เรียกว่ามีความหวังขึ้นแหละสำหรับรัฐบาลชั่วคราวรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับที่จะมีชีวิตยืนยาวไปอีก4 เดือนข้างหน้าก่อนที่จะยุบสภาเนี่ยนะครับ ถ้ารัฐบาลทำให้เศรษฐกิจกระเตื้องขึ้นนะครับจะมากจะน้อยก็ตามแต่ก็น่าจะฟันธงได้ว่านายกรัฐมนตรีคนต่อไปยังชื่ออนุทินชาญวีรกุลนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมและกราบขอบพระคุณมากนะครับที่ให้การสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทุกช่องทางทั้งซื้อของและการบริจาคเงินทำให้เราอยู่ได้ไม่ต้องพึ่งพิงนายทุนหรือนักการเมืองขอบพระคุณครับ